อืม โอ้น่ากินมาก มากินก๋วยเตี๋ยวเป่าปากค่ะพี่น้องเป่าปาก อยู่เส้นไอ้เรียกอะไรนะคลองกวาวค่ะมากับพี่มี่คนสวย
อ่า
แซ่บอยู่คนเดียว
แซ่บอยู่คนเดียวค่ะ
สั่งตำอะไรนะ
อืมตำกุ้งสดค่ะ
โอ้โห
แซ่บมาก
ทำไมสีดูเผ็ดกว่าหนูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูตั้งกล้อง
อืม
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะทุกคน แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบถ่ายนะ เดี๋ยวอ่านดู
อืม
ต้องเหมือนเป็นตำกุ้งสดนะแต่ว่าใส่ถั่วพี่มีก็เลยไม่กิน
ใช่
อ่ะ ใช้มือด้วยใช้อะไรด้วยเดี๋ยวทุกคนแบบ
ใช้มือเลยค่ะ
ไม่ต้องดราม่านะจริงๆเราชอบใช้มือนะทุกคน
อืม อืม
อืม
เขาเรียกบอกอย่างน้องเหมือนมาถ่ายได้สะดวก
พี่น้ำ
เพื่อนเขาขอไข่สองลูกได้ไหมคะ
อืม นัว น้ำปลาร้านัวมาก ไม่ได้อวยร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สาวเลยแบบว่า เออ
อืม
ดีอ่ะ คือดีเนาะพี่มี่ สุดยอด
เออ
สั่งเป็นตำเส้นเล็ก ล่าสุดแม่ค้าบอกว่าขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วล่าสุด
แอบกินทั้งดูเด็กถั่วงอกทั้งอะไรนะคะ
เส้นเล็กอ่ะโรยเส้นให้ดูนะ
อืม
ใช้มือละแต่ค่อยไปล้างเอา โอ้ นี่คือดีอ่ะ
อืม ขอบคุณค่ะอุ้ย ขอโทษ นี่ค่ะทุกคน ไข่ เรียกไข่ไข่อะไรนะไข่ออนเซ็น เรากินเผ็ดเราก็ต้องกินไข่อันนี้ไข่เป็ดใช่ไหมเนี่ย
ไข่ยำมะตูม ไข่ไก่นะคะ ดี
ทุกคนค่ะ
วันนี้เหมยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วย กินนี้ไปก่อน ตัวใหญ่ด้วย เอากุ้งคือตัวใหญ่แท้แม่ค้าได้กำไรเนี่ย เนาะดูดิ
กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม แบบ อืมคือแบบดีฉ่ำ สั่งมาคนละจานกับพี่มี่เลยอ่ะไม่แย่งกันนะ
ไม่แย่งนะคะ
ไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งแย่งไม่ได้ค่ะ
อืม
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 อืม ข้าวจำอร่อยอ่ะ อืมขอจุ๊บ ข้าวหมู
พูดเลยอ่ะ อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องกินผักน่ารักนะ น่ารัก กินกิน
อืม เดี๋ยวบักมี่จะไปต่อก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทุกคน
อืม ต่อก๋วยเตี๋ยวอีก
ต่อก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
ที่นี่แบบ signature ก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้นตำรับเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก แต่ว่าเผ็ด
ของเจเผ็ด เผ็ดแซ่บ อื้อหือ อยาก อยากแย่งน้องเหมยดีนะคะทุกคน
แต่ยังไม่ได้ เพราะว่า
มีถั่ว
เออมีถั่วก็เลยได้สั่งเพิ่ม
เดี๋ยวค่อยไปกินกันเมนูอื่นเนาะ
เอา เอาไปต่อส้มตำเอ้ยไม่ได้ ก๋วยเตี๋ยว
เขารอก๋วยเตี๋ยว
กินน้ำกระเจี๊ยบ อย่าเพิ่งกินเยอะนะเพราะว่า มีของหวานฟรีด้วย อืมของหวานรวมมิตรฟรี เดี๋ยวไปกิน ที่คลิปต่อ ไปให้แกสั่งมา ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราชิมก๋วยเตี๋ยวเครื่องเคียงมาก่อนเป็นตับหวาน ไส้หวานเป็นไส้อ่อน มา ได้แล้วอ่ะให้เห็นอันท็อปปิ้งไง อ๋อพี่มี่เอ้ยสงสัยอาการหนักแล้วแหละ ไม่ได้กดขายให้น้อง สามขวดต้องเข้านะวันเนี้ย ไส้อ่อน อืม อันนี้เป็นตับหวาน อืม ดีนะก๋วยเตี๋ยวไม่หมดชามก่อนแล้วค่อยพิมพ์บอก
ก๋วยเตี๋ยวต้องเข้าอีกชามหนึ่งแล้วแหละ
อร่อย น้ำซุปที่นี่จะเข้มข้นมากทุกคน ถ้าจะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยคืออร่อยจริง นี่ใส่ออนเซนด้วยนะ อืม ลูกค้าเยอะด้วยนะวันนี้ อ่า อร่อยจริง รู้จักผักหลังได้ไหม
ทอดร้อนๆเลย
อืมขอบคุณค่ะ
นี่เพิ่งทอดเลย
เห็นเกี๊ยวด้วยแม่ค้าใจดีเวอร์ แม่ค้าใจดีมาก
แม่ค้าบอกว่าสงสารเหมยลี่ บังมี่ลืมกดถ่ายนะคะทุกคนโอ้โห เจ็ดบาปน้องอีกแล้ว
กินจนจะหมดแล้วเหรอ
อันนี้ได้อยู่สวยมาก
เนาะได้อยู่โอเค ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่าได้อยู่
อ๋อ
ร้านก็สวยมากเลย
อืม
เอาจริงร้านน่านั่งมากเนาะ
อืม อร่อย กรอบกรอบ เกี๊ยว อืม อร่อย กี่นาทีแล้วเดี๋ยวน้องให้ ไปถามบ้าง
ไม่
หืม
ถ่ายไปเลย
ได้กี่นาทีแล้วถึงห้ายัง
ยังเพิ่งจะสองนาทีกว่าเอง ก็เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ความจริงนะทุกคน อิ่ม หายไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ไปรวมกับส้มตำก็ได้
ได้ก็รวมอยู่แล้ว เอาก็นี่จะหมดแล้วพอดีเอาพี่ไม่ดูดิ กินจนจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ลืมกดถ่ายให้เหมยลี่นะคะทุกคน
อืมกินจนอิ่มอ่ะ อร่อยจริง
หรือว่าพี่มี่แกล้ง
เออเก้งหนองหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้แกล้งนะคะทุกคนค่ะ สวยมาก ร้านอ่ะ
คือว่าชมคน
คนก็สวย
ชมยังไงก็ไม่หายโกรธแล้วตอนเนี้ย
นี่
ไม่ได้บ้ายอหรอก
เกี๊ยว
ใครที่อยากมาชิมเนาะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากพี่น้อง เปิดมาใกล้ๆนิดหนึ่งค่ะ อยู่ตรงเส้นทองกวาวนะคะมาแบบง่ายๆเลยทุกคน อร่อยมีหลากหลายเมนูให้เลือกส้มตำก็มีนะคะแบบช่วงนี้แบบขายดีมากแซ่บแซ่บจริง นี่คือก๋วยเตี๋ยวไซส์ S นะ ใหญ่มาก ดีนะไม่สั่งไซส์ M โอเคเดี๋ยวไปกินต่อแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โชว์เกี๊ยวหน่อย
อ๋อโตเกียวค่ะ
นี่ เกี๊ยวน่ากินมาก
เดี๋ยวพับกรอบเลยค่ะ